หมอวรงค์ย้ำจุดยืนไทยภักดี ทำไทยพ้นวังวนปัญหา แง้มเปิดตัวใหญ่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า ช่วงนี้พรรคการเมืองหลายพรรคมีความเคลื่อนไหว หลายท่านถามถึงพรรคไทยภักดี เรายืนยันถึงจุดยืนและอุดมการณ์พรรคที่จะทำให้ประเทศหลุดจากวังวนปัญหา นั่นคือเราต้องปราบโกง เพื่อจัดการการทุจริตอย่างจริงจัง และใช้นวัตกรรม เพื่อทำให้เกษตรกรคนยากคนจนอยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืน เพราะเราเชื่อว่าความอยู่ดีกินดีที่ยั่งยืนจะช่วยแก้ปัญหาของชาติในทุกๆเรื่อง แต่ความเป็นจริงวันนี้พรรคการเมืองไทยไม่ใช่ตัวแทนของประชาชน บางพรรคเป็นตัวแทนของทุนใหญ่ที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ผ่านพรรคการเมือง บางพรรคเป็นพรรคของทุนสามานย์ เผด็จการจากพี่สู่น้อง จากพ่อสู่ลูก หลายพรรคทำให้เรื่องโกงดูเป็นเรื่องปกติ พรรคไทยภักดียืนยันถึงทิศทางพรรคต้องหลุดพ้นจากทุนสามานย์และทุนใหญ่ที่ครอบงำพรรค การโกงแม้เราจะต้องเผชิญการต่อสู้ พรรคไทยภักดียืนยันถึงทิศทางพรรคต้องหลุดพ้นจากทุนสามานย์และทุนใหญ่ที่ครอบงำพรรค การโกง แม้เราจะต้องเผชิญการต่อสู้และแรงกดดันมากมายเพียงใด พวกเราไม่หวั่นไหวที่จะเดินไปข้างหน้า เราเชื่อมั่นทิศทางการพัฒนาประเทศผ่านนวัตกรรมที่คิดโดยคนไทย และเขาไว้ใจพรรคไทยภักดี ที่จะนำพาสิ่งเหล่านี้นำประเทศไปสู่การพึ่งพาตนเองทั้งอาหาร และพลังงาน รวมทั้งการปราบโกง เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศครั้งใหญ่ ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมกับกิจกรรมระดมทุน เปิดตัวใหญ่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ส่วนรายละเอียดจะแจ้งให้ทราบอีกทีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand